อันนี้คือจุดชมวิว1715นะคะ ที่เรามาเมื่อวานช่วงเย็น ตอนนี้แดดเปรี้ยงร้อนเลยนะคะ ลงมานี้ร้อนเลย ความงามสู้เมื่อคืนไม่ได้นะคะ สู้เมื่อวานเย็นไม่ได้ แต่ว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ มีของคงของขายรถลาจอดกันเต็ม เมื่อวานนี้คันเราคันสองคัน1715นะคะอุทยานแห่งชาติดอยภูคา เมื่อวานเย็นเรามานะคะเขาเก็บกันหมดแล้วนะคะวันนี้เต็ม เป็นของชาวเขา มาที่นี่ฟักทองเยอะมาก มีข้าวหลามมีข้าวมีเผือก มีพริก มีข้าวดอย
กล้องหอม
อันนี้อะไร
อันนั้นงาขี้ม่อน
งาขี้ม่อนงาขี้ม่อน
ช่วยในเรื่องข้อกระดูกลดไขมันในเลือด
อ๋อขอบคุณค่ะอุ้ย you want this?
What is this for? What they put? มีกระบอกนะคะเม็ดกระบอกชิมได้นะคะ มีข้าวโพดมีมัน อันนี้กระบอกกล้วยแล้ว
Corn ไหม
ใหม่ๆ
Bamboo rice อันนี้มะขาวควาย บอกจะกินน้ำจิ้มเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวกว่ามะม่วงหน่อยหนึ่งเขาบอกแก้เมารถได้ดี
แก้หัวแก้
จ้ะ ตรงนี้เข้าไร่เข้าดอยนะคะเป็นผลไม้เป็นของจาก พื้นในชุมชนนะคะ มาแวะซื้ออุดหนุนน้องๆเขาหน่อย ข้าวเหนียวมีนะคะไส้เผือกไส้อะไรต่ออะไรน้ำมันเบอรี่สกัดถั่วงาข้าวสามสีถั่วห้าสี นะมีหมดสตรอเบอรี่มีนะคะ กูสเบอรี่มี ทีนี้หนุนพญาเสือโคร่งนะออกดอกนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ อ๋อดอกเสือโคร่งนะคะยังเห็นยังน้อยอยู่ยังไม่พราวเต็มต้นแต่ก็เริ่มมีแล้วนะคะ ถ่ายกับกล้องนี้ไม่ค่อยเห็น